ห้า วิธีไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงของเรามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้น มีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ วันนี้โค้ชจะมาให้คำแนะนำในการลดน้ำหนักหรือว่าไดเอทนะที่ถูกวิธีนะคะที่คุณแม่สามารถปฏิบัติได้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ยั่งยืนด้วย ผู้หญิงของคนเรานะคะ อายุมากขึ้น ไขมันก็มีการสะสมมากขึ้นจากการที่เรารับประทานเยอะ บางครั้งทานตามใจปากนะคะ อาจจะทานเยอะเกินไปมีการเผาผลาญที่น้อยนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายที่ไม่ค่อยจะได้ออกเหมือนเดิม ไม่เหมือนตอนวัยรุ่น ไม่เหมือนตอนเป็นสาวน้อยนะคะ มีการออกกำลังกาย มีการเผาผลาญไขมันที่บ่อย ก็ทำให้เราไม่อ้วน สังเกตไหมคะว่าทำไมผู้หญิงของเราอายุมากขึ้น น้ำหนักทำไมถึงมากขึ้น ทั้งที่เราก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เกิดจากการที่อายุของเราที่มากขึ้น การสะสมการสลายไขมันนะคะ ก็ทำให้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ ส่วนใหญ่จะเป็นการสะสมไขมันจะมากกว่าการเผาผลาญนั่นเอง แล้วก็คุณแม่หลังคลอดนะคะ ผ่านการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ มีการรับประทานอาหารที่มาก อาจมีการทำทานตามใจปากบ้างนะ ก็ส่งผลทำให้ร่างกายของเราสะสมไขมันในช่วงตั้งครรภ์มากขึ้น พอหลังคลอดเป็นไงคะ หุ่นของคุณแม่ก็อาจจะลดลงได้ค่อนข้างยากนั่นเอง คราวนี้เรามารู้ถึงวิธีไดเอทเพื่อลดไขมันให้ถูกวิธีสามารถทำตามได้นะคะ มีความสุข เราไม่ต้องทรมานจิตใจจนเกินไป แล้วก็น้ำหนักของเราก็ลดลงได้ ห้า วิธีนี้ถ้าคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงนะคะ นำไปทำหรือนำไปปฏิบัติเนี่ยสามารถทำให้น้ำหนักของคุณแม่ลดลงได้แน่นอน วิธีที่หนึ่งนะคะสำหรับการลดน้ำหนัก คุณแม่คิดไว้เลยว่าอย่าไปเครียด จนเกินไปสำหรับการลดน้ำหนักหรือว่าการ ลดไขมันนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้องต้นขาสะโพกต่างๆ ไม่ควรที่จะจำกัดหรือว่าตัดอาหารออกจากตัวของคุณแม่มากเกินไป บางคนอันนี้ก็ไม่ทาน อันนี้ก็ไม่กินนะคะ ตัดออกจนกินวันหนึ่งเหลือแค่ปริมาณนิดเดียวนะคะ มันจะทำให้คุณแม่ไม่มีความสุข แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืนด้วยนะคะ คุณแม่ทรมานจิตใจมาก การที่เราจะลดน้ำหนักเราต้องมีความสุขนะคะ ในการทำในการกินในการออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปจำกัดเรื่องอาหารจนเกินไป อย่าเครียดจนเกินไปสำหรับการลดน้ำหนัก ทำจิตใจให้สบาย ถ้าเรามีความรู้มีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง เราจะลดน้ำหนักไปด้วย มีความสุขไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคืออย่าเครียดจนเกินไป ข้อที่สองนะคะก็คือจะต้องมีความสมดุลในการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคุณแม่ สำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิง โดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยห้าหมู่เนี่ยสำคัญมากๆ อย่าตัดหมู่ใดหมู่หนึ่งออกจากร่างกายนะคะ แต่ว่าการทานบางหมู่อย่าทานในปริมาณที่เยอะเกินไป ส่วนใหญ่ของคุณผู้หญิงหรือว่าคุณแม่หลังคลอดจะชอบทานหมู่ไหนมากคะ หมู่แป้งใช่ไหมคะ หมู่คาร์โบไฮเดรตจะทานมาก ซึ่งหมู่คาร์โบไฮเดรตก็เป็นหมู่ที่สำคัญนะคะคุณแม่ แต่การทานคาร์โบไฮเดรตคุณแม่ก็ควรจะทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมากกว่าจะดีกว่านะ เช่นการกิน ข้าวก็ควรจะกินข้าวที่ไม่ ไม่ขัดสีนะ เป็นข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องเงี้ยค่ะ จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีมากๆนะคะ อย่าตัดหมู่คาร์โบไฮเดรตออก บางคน low carb no carb เลยนะคะ low carb ได้แต่อย่า no carb นะคะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตก็ยังสำคัญให้พลังงานให้วิตามินกับร่างกายของเราอยู่ เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานคาร์โบไฮเดรตควรจะเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือกินข้าวไม่ขัดสีขนมปังไม่ขัดสีขนมปังโฮลวีตนั่นเองนะคะ มีความสุขนะคะในการกินครบห้าหมู่ ข้อที่สามนะคะก็คือมีความยืดหยุ่นนะคะในการปรับเปลี่ยนอาหารที่เราทาน ทั้งเวลาทั้งสถานที่ไม่ต้อง fix idea นะคะว่ารอกินมื้อแรกเป็นมื้อเที่ยงหิวขนาดไหนก็ต้องรอต้องอดต้องทน อันนั้นคุณแม่จะไม่มีความสุข แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืน คุณแม่สามารถปรับได้นะคะ ทั้งเวลาทั้งสถานที่แล้วก็ทั้งอาหาร ปรับเปลี่ยนให้ความสะดวกของเรา ถ้าเราหิว สิบโมง เราก็ทาน สิบโมง แต่การทานคือเน้นแล้วว่าต้องทานให้ถูกนะคะ ไม่ใช่ สิบโมง เดี๋ยวทานอะไรรองท้องไปก่อน อย่าทานอะไรนะคะ ต้องทานที่มีประโยชน์ คำว่าอะไรอาจจะเป็นแป้งไหม น้ำตาลไหมนะคะ มารอช่วงเที่ยงที่คุณแม่จะทานโปรตีนทานอาหารครบห้าหมู่ อันนี้ไม่ถูกนะคะ ถ้าคุณหิว สิบโมง คุณก็ทานให้ครบห้าหมู่ สิบโมง เน้นโปรตีนนะคะ เน้นโปรตีนนี่จะทำให้น้ำหนักของแม่ไม่ขึ้นเกิน แล้วก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อด้วย เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนเวลายืดหยุ่นเวลานะคะคุณแม่ ถ้าหิว สิบโมงก็ทานข้าวไปเลยค่ะ สิบโมงนะ อาจจะเป็นมื้อแรกของคุณแม่ สิบโมงเช้าก็ได้ ไม่ต้องรอถึง สิบสอง นะคะ บางคนจะต้องกินข้าวมื้อแรกช่วงเที่ยงนะ แต่ระหว่างนี้เอาขนมปังเอาน้ำหวานรองท้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จะทำให้คุณแม่น้ำหนักไม่ลดนะ เผลอๆเป็นไง น้ำตาลมากขึ้น สะสมไขมันมากขึ้นด้วย ข้อที่สี่นะคะ ก็คือ เอ่อ ควรที่จะ คิดไว้เสมอนะคะว่าไม่มีทางลัดในการลดน้ำหนัก นั่นหมายความว่าคุณแม่อย่าไปพึ่งอาหารเสริมในการลดน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กาแฟอาหารเสริม หรืออะไรก็ได้ที่มีโฆษณาชวนเชื่อบอกว่ากินตัวนี้แล้วน้ำหนักของคุณแม่จะลด ห้า กิโลภายใน สอง สัปดาห์นะคะ นั่นเป็นโฆษณาชวนเชื่อ ไม่มีทางลัดแน่นอนสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ ที่ยั่งยืนที่ถาวรที่มีความสุข คุณแม่ทานแบบนั้นอาจจะลดได้จริง ทานอาหารเสริมทานกาแฟตัวนี้ น้ำหนักของคุณแม่อาจจะลดได้จริง แต่ระบบเผาผลาญของคุณแม่อาจจะ พังนะคะ แล้วก็ไม่ยั่งยืนเมื่อคุณแม่มาทานตามปกติ ไม่มีความรู้ในการทานที่ถูกต้อง คุณแม่ก็จะมีน้ำหนักกลับมาเหมือนเดิม การทานผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก หรือว่าทานกาแฟลดน้ำหนัก อาจจะทำให้คุณแม่ไม่หิว ไม่อยากอาหาร นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ระบบการทำงานเผาผลาญในร่างกายของคุณแม่จะพัง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะ สำหรับทางลัดในการลดน้ำหนักนะคะ อาจจะลดได้จริงแต่ว่าไม่ยั่งยืนนั่นเอง แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ บอกแล้วว่าอย่าเครียดนะ ต้องมีความสุข ทำได้ง่ายๆ สบายๆ อาหารก็หาได้ตามท้องถิ่น ยิ่งถ้าเป็นอาหารตามธรรมชาติที่เรากินตามธรรมชาติด้วยเนี่ยจะดีมากๆให้มีความสุขในการลดน้ำหนักนะคะ อย่าคิด อย่าเครียด อย่าโหย อย่าหิว เพราะถ้าสิ่งนี้คุณแม่ลดน้ำหนักได้ไม่ยั่งยืนแน่นอน เนาะ เพราะฉะนั้นการกินที่ลดน้ำหนักที่ถูกวิธีคือเน้นเรื่องโปรตีนนะคะ โปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะ ขนาดไหนก็คือเอา หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย หนึ่งจุดห้า คูณด้วยน้ำหนักนะคะ จะรู้ว่าเราทานโปรตีนกี่กรัมในหนึ่งวันนะคะ หรือประมาณที่ฝ่ามือเราก็ได้นะคะ โปรตีนเราต้องทานให้ได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ จะเป็นจากเนื้อสัตว์หรือจากถั่วธัญพืชก็ได้นะคะ เราก็จะรู้ว่าโปรตีนเราทานเพียงพอในแต่ละหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็ควรกินอาหารที่มีไขมันดีนะคะ ยังครบห้าหมู่เหมือนเดิมนะคะ โปรตีนก็ต้องเพียงพอ ไขมันก็ต้องเป็นไขมันดี ไข่แดง อะโวคาโด เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน อาหารทะเลอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือไขมันดี คาร์โบไฮเดรตก็ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ก็คือพวกไม่ขัดสีนะคะ คุณแม่เนาะ แล้วก็ ลดการทานพวก โซเดียมลงนะคะ เพราะโซเดียมทำให้คุณแม่เป็นไง บวมน้ำนะ ควรจะทานพวกโพแทสเซียมหรือแคลเซียมให้มากขึ้น เพราะโพแทสเซียมหรือแคลเซียมช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ คุณแม่ช่วยร่างกายในการเผาผลาญไขมันได้ดีนะ อย่าทานพวกเครื่องปรุงรสมาก ทานให้จืดๆไว้นะคะ ลดการทานพวกรสเค็มลงนะคะ จะช่วยให้คุณแม่ควบคุมอาหารได้ดี ถ้าเราทานรสจัดนะคะ เราก็จะอยากทานนั่น อยากของคาว อยากยำ แล้วก็อยากของหวานน้ำหวานอะไรต่อๆไปนะคะ ซึ่งทำให้น้ำหนักของคุณแม่ไม่ลดลงแน่นอนนะคะ นี่คือ ห้า วิธีไดเอทสำหรับคุณแม่หลังคลอด หรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้น ต้องการลดน้ำหนักแบบยั่งยืน แล้วก็มีความสุข ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่ปฏิบัติได้น้ำหนักลดลงแบบยั่งยืนแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลยนะคะ สำหรับ YouTube เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ